สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ พาเด็กแก๊งนะฮะออกมาไกลมากๆแล้ว เพราะว่า มันค่อนข้างโอเคอะ มันไกลอะนะฮะ รถยิงหินก็มีแล้ว แล้วก็ถางทางป่าออกมาไกลมาก ซึ่งไปต่อไม่ได้แล้ว การที่ผมไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย ก็คือว่าผมเดินทางมาถึงปลายทางก็คือมันมีแคมป์อยู่ ทำให้ผมไปต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งภาพที่เห็นก่อนหน้านี้กับภาพตัวนี้อาจจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ เพราะว่าผมสร้างกำแพงออกมาไกลมาก แล้วก็ สร้างป้อมไว้แทบทุกป้อม มีกำแพงตรงไหนสร้างได้สร้างนะครับ อืม ตอนนี้เงินมันพอพอมันเยอะมันก็เยอะจริงๆ พอไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆนะครับ ตอนนี้ดูซิว่าผมผ่านมามาที่เท่าไหร่แล้ว ผมผ่านมาวันที่ สองร้อยสามสิบ นะฮะ ซึ่งแต่ก่อนก็เกือบสิบวันนะ จาก จาก part ที่แล้วนะครับ เกือบสิบวัน ก็ค่อนข้างไกลนะ นี่สร้างไว้เท่าที่สร้างได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้เป็น สามรูอย่างเงี้ยนะฮะ สามคนขึ้นไปแล้วก็มีหลังคานะครับ เพื่อป้องกันการโจมตีจากตัวบิน มันจะไม่สูญเสียเลยนะ คืนนี้หลังจากที่ข้าศึกมาโจมตีแล้วเนี่ย ผมก็จะลุยมันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าประตูอยู่ไกลแค่ไหนล่ะ แต่คิดว่าคงไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ตัวบ้านขนมปังนี่นะ ผมบอกเลยไม่ต้องเสียดายครับ อัดเข้าไปครับ มีเท่าไหร่อัดเข้าไป เพราะว่าเงินเนี่ยเราล้นละ เราจะซื้อตัวละห้าเหรียญทองก็ไม่เป็นไร คือสี่คือน้ำยาตัวนี้ หรือว่าขนมตัวนี้ แล้วก็หนึ่งคือซื้อตัวเขาเนี่ย ก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ แล้วเงินก็พยายามเก็บไว้คลังเรื่อยๆด้วยนะครับ นี่ผมก็พอมีอย่างเงี้ย โอเค จะมืดละ ผมไปฝั่งนู้นกันนะฮะ โอเค มาถึงละนะครับ นี่ก็พบค่ำพอดีนะฮะ เพราะว่าเรามีประตูมีเกตไง แล้วก็สามารถที่ว่าไปมาได้ไวขึ้นนะครับ ถ้ามีก็พยายามสร้างไว้นะฮะ มี อ่ากำแพงก็สร้างไว้ มีป้อมก็สร้างไว้ครับ เป็นสิ่งที่ดีฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ซัดให้เต็มไปเลยนะครับ มีเท่าไหร่สร้างให้หมด เงินทองเนี่ยค่อยหาไปนะฮะ โอเค มาแล้ว โอ้โห ตัวบินมาด้วย เฮ้ย ตัวกระโดดมา หลบก่อน นี่ผมสร้างกำแพงไว้สองชั้นนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะ ลงมาได้ไวขึ้นนะครับ มาขึ้นมาโจมตีนะครับ อืม อยู่ดีหิมะตก กำจัดประตูนี้ก่อน ผมต้องรีบไปกอบโกยเงินละ โอ้ เดี๋ยว บางทีเสียงดนตรีมันก็ดังไปนะทำให้เราไม่ได้ยินเลยนะฮะ เดี๋ยวกันนี้ก่อน ผมโจมตีฝั่งนี้เสร็จเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไม ทำไมทหารผมเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ คือผมกลับไปเกาะที่สามไปเอาคนมานะฮะ แต่ก่อนฝั่งนี้ก็มีแค่สองใช่ไหมอัศวินเนี่ยผมกลับไปเอาคนมาทำให้คนอัศวินผมมีสี่นะฮะสี่หรือห้าไม่แน่ใจนะครับค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนี่คือเทคนิคหนึ่งนะฮะถ้าเราไม่รีบร้อนมากก็ประมาณนี้แหละนี่ประตูไม่ไกลมากนะครับ โอเค สลายไป มันมืดจริงๆนะมันแบบขนาดไม่มีแสงผมยังมองไม่เห็นอะไรเลย ผมจะเดินมาดูหน่อยนะครับ อืม ตรงนี้เหมือนจะสุดทางนะ เฮ้ยสุดทางแล้วว่ะประตูสุดท้ายแล้ว แต่เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีผมต้องกำจัดมันให้ได้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประตูสุดท้ายแล้วไม่ใช่ประตูสุดท้ายแล้วนี่ประตูนี่ไม่เห็นไงไม่เห็นนี่แหละครับไม่เห็นนะครับนี่แหละไม่เห็นนะนี่แหละไม่เห็นไม่เห็นนี่แหละจะตายเอา อืม จะตายเอาอย่างเงี้ย โอ้โห มีอยู่ประตูหนึ่งแต่ไม่เห็น อือหือเกือบตาย ไม่เป็นไร มันมีช่องว่างระหว่างนั่นอยู่เดี๋ยวเราขยายออกไปไม่ไกลมากนะครับไม่ไกลไม่ไกลถือว่าไม่ไกลโอเค โอเคโอ้โหเมื่อกี้ถ้ามีบิโลก็ไม่รอดนะครับ มันมืดอยู่ ผมมีรถยิงหินไหมผมว่าไม่น่ามีเพราะว่ามันโดนทำลายไปรอบนี้แล้วโอ้โหแทนที่รีบมาสร้างรถยิงหิน จะสายไปไหมเนี่ย มันมองไม่เห็นเลย แตกแล้ว ถอย อืมยับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน โห โอเค ได้เคลียร์นะครับ น่าจะเคลียร์ อ่า น่าจะเคลียร์ ฟ้ายังมืดอยู่ มันยังรอสว่างนะครับ อุ้ย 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 ไม่ใช่ละ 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 มันไม่เห็นจริงอะ ทำไมมีหลายระลอกจังอะ ฮะ อืม อัศวินผมกระโดดเลย กระเด็นมากกว่านะฮะ ผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อกี้ระลอกแรกเนี่ยคือ ระลอกของ อ่า อะไรล่ะ การโจมตีโต้ตอบ หลังจากที่เราโจมตีประตูของมันนะครับ และอีกครั้งหนึ่งก็คือ ระลอกปกติ ซึ่งมาทุกวันอยู่แล้วนะครับ มากลายเป็นสองระลอกไปนะครับ อื้อหือ เล่นเอาสนักเลยนะฮะ โอ้โห นี่ไม่ระเบิดวะ อืม ก็ อืม เราต้องซ่อมแซมบ้านเราอีกนะฮะ ตอนนี้ผมไปเสริมคนก่อน ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเละเลย ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เละแทบทั้งหมดนะครับ เราต้องค่อยๆสร้างกำแพงไป ลูกยิงผมยังไม่สร้าง เดี๋ยวไปสร้างใกล้ๆนะฮะ อื้อหือ มันก็ทะลวงได้มาไกลพอสมควรนะ ค่อนข้างไกลเลยล่ะ นี่ อันนี้เขาเหนื่อยไว มันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วไง ผมต้องกำจัดประตู ให้ได้ ตอนนี้ผมต้องเร่งเก็บเงินจาก การที่สามารถทำได้ก่อนนะครับ ตอนนี้สร้างคนก่อน ผมอยากสร้าง อะไรล่ะ ซื้อผมอยู่ครบนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ ไม่ครบอย่างนั้นหรอก ผมมีบางตัวที่ตายไป เดี๋ยวจะกลับไปเอาอีกนะครับ เดี๋ยวผมไปสร้าง พลหอกดีกว่า เผื่อไว้ฤดูหนาวนะฮะ พลหอกต้องสร้างไว้นะครับ ตอนนี้คนเราก็ยังพอมีอยู่นะฮะ คนที่ว่างๆเราก็ อาจให้เป็น พลหอกไปนะฮะ ผมคิดว่าแถวนี้น่าจะมี น่าจะมีให้สร้าง แต่มันทำไมไม่มี <laughs> มันยังไม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นอยู่ไกลๆนะฮะ คืนนี้การโจมตีคงมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อื้อหือ หิมะเริ่มหนาแล้ว การเกษตรก็คงซบเซาลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อืม แล้วพลหอกผมไปไหน มีรถยิงหินคันหนึ่ง โอเค สร้างไปก่อน สำหรับคืนนี้ อ่า ตรงนี้เป็นหอก โอเค ผมจะสร้างหอก กำแพงผมนั้นก็ คงจะหดหายไปหลายกำแพงนะครับ ผมก็จะยังไม่ยุ่งกับมัน เงินเยอะเหลือเกิน อ่า มันน่าจะมีเยอะอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ได้สร้างไว้เมื่อกี้นี่ ลืมเห็น อ่า ตรงนี้แตกนะฮะ สองกำแพงแตก อ่า คงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปก็เดี๋ยวก็จะ เสริมทัพเข้าไปอีก แล้วก็ น่าจะไปเอาอัศวินมาเพิ่มนะครับ เพราะอัศวินน่าจะหายไป เดี๋ยวกลับไปที่ เกาะที่สามเพื่ออัศวินเพิ่มที่ผมสร้างกำแพงทางนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปก่อนค่อยไปลุยการสร้างนะครับ มันมาแล้ว ผมว่าผม ผมซัดเลย อืม ไม่รอนะครับ ไม่รอ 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 เดี๋ยวมันจะ ดาเมจ อ่า มีสี่กอง ก็ถือว่าโอเค เหมือนไม่ได้สูญเสียเลยเมื่อกี้ อืม ตรงนี้ สร้างกำแพงขึ้น ที่แนวหลังสร้างกำแพงไว้ อ่า โอเค เอาอัศวินเหมือนจะบาดเจ็บ นิดเดียว เช็คก่อน เออ นี่ นี่บาดเจ็บ อ่า โอเค เคลียร์ โอเค จากประตูที่ผมมองไม่เห็นเนี่ย เวลาตีเสร็จเนี่ยไม่อยากจะไป เพราะว่ามองไม่เห็นจริงนะครับ เนี่ย เราตีมาไกลมาก เดี๋ยวผมเอาคนเพิ่มไปด้วยนะครับ ไม่มีใครออกมาหรอกวันนี้ เพราะว่าโจมตีหนักมากนะฮะ แล้วเราก็ จะไปดูก่อนว่ามันไกลสักแค่ไหน เนี่ยเมื่อกี้มามันก็ไม่ไกลนะ เหมือนจะใกล้ๆกับประตูใหญ่เนี่ย มันใกล้กันมากเลยนะ ผมไม่เห็นจริง ออกมาแล้วมันมืดมาก ไม่เห็นตรงนี้เลย อืม ถือว่าไม่ไกลนะครับ คุ้มค่าที่จะสั่งโจมตีนะ ให้มันเหลือแค่ประตูใหญ่ประตูเดียว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ โอเค มันแค่เหลือประตูใหญ่ประตูเดียว เราไม่ต้องกลับไปเอาคนมาเพิ่มก็ได้ ทำไมอ่ะ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปเนี่ย เราใช้แค่ สองกองเท่านั้นนะครับ มันมีจำกัดแค่นั้น แต่ถ้าคุณจะกลับไปคือกลับไปเอาพลังค้างคาว เพราะว่าไอ้พลังเนี้ยไม่สามารถ หนีรอดแน่นอนนะครับ ถ้ามันไม่มีขึ้นมาให้ผม ผมก็ต้องกลับไปเอานะ แต่ผมไม่เข้าใจเงื่อนไขว่าทำไมมันไม่มีให้ผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องสร้างลูกไฟไว้หน่อย คืนนี้น่าจะหนักเหมือนเดิมนะครับ ยิงกวาง พาให้ตกใจ อ่ะ ตกใจทีมกันเอง อ่ะ ไปไหนอะกำแพงอยู่นี่ อืม มันต้องกลับไปจุดเริ่มต้นก่อน ค่อยจะมาใหม่ได้ เออ ดี ตอนนี้เราก็ต้องรุ้น มาแล้ววะ อยู่หลังกำแพงสองดีกว่า เรามองไม่เห็น โอ้โห ตัวบินมาแล้ว แตก ไม่ใช่ ไม่ใช่ แตกแล้ว แตกแล้ว ยังไม่พัง ยังว่ายัง ยังไม่แตก เฮ้ย ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลยวะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ มันเยอะเกิน เยอะเกินน่ะ โอเค เคลียร์แล้วล่ะ มองไม่เห็นจริงว่ะ อ่ะ เคลียร์แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องสร้างระเบิด แล้วเข้าไปโจมตีมัน กำกันแค่นี้พอนะครับ วันนี้เราสร้างระเบิด พรุ่งนี้ พอมันโจมตีแล้วรอบนั้นเสร็จ เราก็เดินแต่เช้าเลย ดูสิ อ่า โอเคนะครับ อ๋อ ผมไปสร้างระเบิดก่อนแล้วกัน กดระเบิด อันนี้สร้างไว้สักอันหนึ่งนะ ถึงมันจะเป็นฤดูหนาวแล้วผมก็ยังเงินเยอะอยู่นะครับ ผมจะยังไม่เดินทางไปก่อนต่อไปนะ เพราะว่า เราต้องไปช่วงที่เป็นฤดู ที่ไม่ใช่ฤดูหนาวอ่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าฤดูอะไรเนี่ย มันไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีฤดูเท่าไหร่ มันเห็นจะมี ฝนกับหนาวแล้วก็ไม่มีฝนแค่นี้แหละนะครับ นี่คนงานที่ ที่มันทำงานไม่ได้แล้วนะครับ ว่ามันเข้าสู่ฤดูหนาว แต่ผมบอกเลยว่าคนเงินเยอะมากกับตัวมันเนี่ย เราต้อง เราต้องเอาเงินฝากคลังไว้เยอะๆนะครับ ผมรู้เลยว่าเงินมันเยอะในนั้นนะ อืม นี่เห็นไหม มันเยอะจริง เยอะโคตรอ่ะ เดี๋ยวต้องฝากตัวกันไว้ โอ้โหเยอะเกิน สร้างไว้ด้วยนะครับเผื่อช่างอันนี้ก็สร้างไม่ได้ครับ ต้องหยอดเหรียญหลอกมันออกมาก่อนนะครับ ผมเพิ่งรู้ อ้าวลืมสร้างระเบิด อืม รู้ละระเบิดก็ยังไม่เอาผมต้องไปคุมกองอัศวินให้ให้อยู่ที่ประตูก่อนนะครับ ไม่งั้นมัน มันจะหนีผมหมดนะฮะ มันจะหนีตามมาไม่ใช่หนีหมดมันจะตามผมมานะผมต้องไปคุมกองอัศวินที่ ประตูนี้ก่อนแล้วรอให้ระเบิดมาถึงนะครับคงใช้เวลาสักพักหนึ่ง เอาประมาณนี้ก็พอให้พอให้ธนูยิงถึงนะครับเนี่ยผม ก็ค่อนข้างเช้าละ โอเคผมลืมไปว่าผมต้องกลับไปเอา กลับไปเอา ความสามารถของผมก็คือค้างคาว เพราะว่าไม่กลับไม่ได้นะครับมัน มันหนีไม่ทัน แต่ตอนนี้ผมเดินเดินดูแล้วนี่มันยังไม่มีมานะฮะ ทำไมมันไม่มาแล้วผมไม่เจอก็ไม่รู้นะแต่ผมหาแล้วมันไม่เจอมันต้องอยู่ใกล้ใกล้ๆปราสาทนะครับมันจะไม่ไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันมีไหม เอาสรุปว่าไม่มีแล้วกันนะครับเสียเวลาอืม เสียเวลามาก ผมจะเดินทางไป เกาะที่สามเพื่อจะไปเอาความสามารถนั้นมานะ ตอนนี้เรา ไม่ได้ เราไม่มีความสามารถนะครับ โอเคไปกันเถอะเสียเวลาเยอะแล้ว ไม่เอาใครไปเลยไม่เอาใครไปเลย เพราะว่าต้องขนจากที่นู่นมานะครับ ย้อนหลังมาหนึ่งเกาะนะครับ เป็นเกาะของเราเองนะ